ด้านล่างเป็นบทความภาษาไทยความยาวราว 700 คำเกี่ยวกับเครื่องบินรบ Saab JAS-39 Gripen C/D ประจำปี 2025 โดยเน้นอธิบายส่วนประกอบต่างๆ อย่างครบถ้วน บทความ เครื่องบินรบ Saab JAS-39 Gripen รุ่น C และ D ในปี 2025 ยังคงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในกลุ่มเครื่องบินรบแบบสวิงโร ด้วยการออกแบบที่เน้นความยืดหยุ่น ปรับใช้งานได้หลากหลาย และมีระบบเทคนิคอันชาญฉลาดทำให้พร้อมตอบโจทย์ภารกิจในโลกยุคสมัยใหม่ ชิ้นส่วนหลักเริ่มจากโครงสร้างลำตัวที่ผลิตจากวัสดุผสมประกอบด้วยอลูมิเนียมราว 60% ไทเทเนียม 6% และวัสดุคอมโพสิตอีกราว 29% ซึ่งส่วนหลังนี้รวมถึงกล่องปีก พื้นผิวควบคุมและฝาครอบต่างๆ การออกแบบใช้ปีกสามเหลี่ยม delta wing และควบคุมด้วย canard ที่ช่วยให้สร้างแรงยกในมุมต่างๆ ได้ดีการควบคุมการบินใช้ระบบดิจิตอล Fly-by-Wire แบบ Triple Redundant พร้อมระบบสำรองกลไกสำหรับหมัดคันเร่ง ช่วยเพิ่มความคล่องตัวยืดอายุในการประจำการและลดแรงต้านอากาศ ทั้งนี้ Gripen C/D รองรับการเติมเชื้อเพลิงในอากาศ และมีช่องจอดอาวุธ Hardpoint จำนวน 8 จุดเพื่อรองรับทั้งภารกิจยิงทางอากาศ ยิงภาคพื้นดิน และลาดตระเวนภายในห้องนักบินใช้จอแสดงผลหลายจอ Multi-Function Display พร้อมหน้าต่างแสดงข้อมูล Head Up Display HUD ระบบจัดการข้อมูลอากาศผ่านลิงก์ 16 และ Sensor Fusion ช่วยให้ผู้บังคับการรับรู้สถานการณ์รอบตัวอย่างครบถ้วน ระบบเรดาร์ที่ใช้รุ่น PS05A ซึ่งเป็นเรดาร์แบบ Pulse Doppler ในรุ่น C D โดยมีหน้าที่ตรวจจับติดตามเป้าหมายหลายลักษณะทั้งในอากาศพื้นดินหรือพื้นน้ำแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายและออกแบบเป็นหน่วยโมดูลที่เปลี่ยนได้ภายใน 30 นาทีระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้านสงครามหรือ EW ช่วยเตือนและป้องกันรังสีเรดาร์รวมถึงใช้อุปกรณ์แบบดิจิทัลจดจำความถี่ส่งกลับ Jammer Radar Warning Receiver และ Deploy Decoy อย่างไร้คลาวที่ถูกออกแบบมาให้ปล่อยสัญญาณรบกวนการติดตามรังสีเรดาร์ของศัตรู แกนขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์ Volvo RM12 แบบเทอร์โบฟานเดียวที่ผลิตจากสิทธิบัตร General Electric โดยให้แรงขับเพียงพอสำหรับความเร็วเหนือเสียง Mach 2 พร้อมเสถียรภาพและอัตราส่วนแรงต่อน้ำหนักสูง ในด้านอาวุธ Gripen C/D รองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศหลายชนิด เช่น AIM 120 AMRAAM IRIS-T Meteor รวมถึงปืน Mauser BK-27 ขนาด 27 มิลลิเมตร ส่วนภารกิจรุกรานภาคพื้นดินสามารถใช้อาวุธจำพวก AGM-65 Maverick ระเบิดเลเซอร์และอุปกรณ์ยุทธศาสตร์เพิ่มเติมตามแต่ภารกิจกำหนด ความยืดหยุ่นด้านอาวุธทำให้กริเพนสามารถปรับใช้ได้หลากหลายรูปแบบและประหยัดค่าใช้จ่ายในการบูรณาการอาวุธใหม่ๆ โครงสร้างภายในผลิตภัณฑ์วิทยาการใช้สถาปัตยกรรมเอวิโอนิกที่เรียกว่า Smart Fighter โดยออกแบบโมดูลภารกิจแยกจากซอฟต์แวร์ควบคุมการบิน ทำให้สามารถอัปเกรดระบบภารกิจได้โดยไม่กระทบกับคุณสมบัติสายการบิน ช่วยให้แก้ไขหรือเสริมความสามารถได้ทันเหตุการณ์ Code in the morning and fly in the afternoon รองรับการบำรุงรักษาเชิงป้องกันอย่างรวดเร็ว และลดรอบเวลาในการออกสายการบิน GripenCD เป็นเครื่องบินที่คุ้มค่าในการปฏิบัติทอยาน ด้วยค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินต่ำมาก อ้างอิงจากต้นทุนของรุ่นต่อมา E F ที่ยังต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง F-16 หรือ F-35 อย่างมีนัย ซึ่งทำให้ได้รับความนิยมจากหลายประเทศที่มีงบประมาณด้านความมั่นคงจำกัด เช่นฮังการีสาธารณรัฐเช็กแอฟริกาใต้และไทย นอกจากนี้ GripenCD ยังมีความสามารถในการปฏิบัติการจากรันเวย์สั้นๆ หรือแม้แต่ถนนที่ปรับปรุงเพียงเล็กน้อย และสามารถเติมเชื้อเพลิงและติดอาวุธใหม่ได้เร็วทันใจภายในเวลาไม่ถึง 10 นาที ภารกิจทางอากาศ หรือไม่เกิน 20 นาที ภารกิจภาคพื้นดิน ใช้ทีมบำรุงรักษาและอุปกรณ์น้อยมาก ทำให้เพิ่มความพร้อมในการปฏิบัติการอย่างรวดเร็วแน่นแฟ้น ในภาพรวม Saab JAS-39 Gripen C/D ในปี 2025 ยังคงเป็นเครื่องบินรบสวิงโรที่มีความทันสมัยสูง ประหยัดและยืดหยุ่นในการรบรับใช้ใช้เทคโนโลยี modular avionics ระบบควบคุม Fly by Wire และระบบอาวุธหลากหลายชนิดภายใต้โครงสร้างที่เน้นประสิทธิภาพทางเศรษฐศาสตร์ ความสามารถในการบูรณาการอย่างต่อเนื่องทำให้กริเพนได้รับความไว้วางใจจากหลายกองทัพอากาศ รวมถึงราชอากาศไทยในฐานะบุรุษที่คุ้มค่าตัวในการปกป้องอากาศยานในยุคใหม่